ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Forager เราจะพามาทำ quest ของ ตะลุนหนวดขาว ฉันจงไม่ขอโทษที่ไม่ชอบเธอหรอกนะ จ้ะ เธออัปลักษณ์จนน่าขันในแบบที่ไม่ขำ เอ๊ะ ยังไงของมันวะงง เธออัปลักษณ์จนน่าขำในแบบที่ขัน น้ำหนักเธอขึ้นหรือเปล่า เธอทำฉันเอาตกใจจนแทบไม่กล้าจะมอง ไม่มี quest กูไม่น่าคุยกับมึงเลยให้มึงด่าฟรีๆ เฮ้ เฮ้ อันนี้มันเป็นอะไรนะ มันเป็นเสาไฟใช่ไหม เราก็ได้ทำไปแล้ว แค่ไปกินไอเนื้อยามา แล้วก็ได้ ได้อะไรมานะ ได้เมื่อวานจำไม่ได้ละ อันไหนได้อันนี้ นี่ อันเนี้ย เหรียญตาดวงจันทร์ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะไปดูว่า สมองจะมึนๆอื่นๆนิดๆช่วงนี้เช้าๆ ไปทำไอ้นี่กันดีกว่า ภารกิจในไอ้เนี่ย พิพิธภัณฑ์น่ะ ไหนดูซิมันขาด น่าเดี๋ยวลืมเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนจะโอ้ย เลยบ้าน ใส่อะไรดีเนาะ หมวกฟาง ปูนปูน แลมโบ ร่างธรรมดา นี่ร่างผีด้วย ไม่ต้องใส่อะไรเลยจบ เอาอันนี้ก็ได้อะ สมองไหล คิดมากสมองแตกตาย โอเค ตลกตลกนี้ไม่รู้เนาะ แปลกๆ ไหนดูซิมีอะไรมั่งที่ยังไม่ได้ทำ อันไหนใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน เต่าทอง เอ๊ะ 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 กดดิเฮ้ย เอา อันนี้ยังจับไม่ครบนี่นะ เดี๋ยวไปจับก่อน มันคือตัวอะไรนะ อาหารบางอย่างก็น่าจะยังทำไม่ได้ ก็จะมีชูชิแล้วก็คุกกี้ ปรุงยานี่อย่าไปฝันเลย ต้องปลดล็อก skill ก่อน วันนี้อย่าไปฝันเลย แต่ละอย่างเพียจิต อันนี้ไง ได้แล้วนี่ มีแร่กับไม่น่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง ขอย้ำว่ามั้ง นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ นี่ แล้วทำไมมันไม่เก็บเข้าตัวเลยวะไม่เข้าใจ มันจะกระโดดมันก็กระโดดมาเนาะอิสลาม ตายไปซะ ไอตัวนี้มันต้องไปจับ เมืองเนี่ย ไม่ใช่เมืองเนี่ย กูจะไปยังไงล่ะนี่ อุ้ยแต่มันชอบทำอะไรให้ลำบากลำบากในเกม ไม่เข้าใจ แต่ว่า ไม่น่าจะมี โอ้ติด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 โอ้ติดติด มาให้ลุงด่าซะงั้นกู ไม่มีแล้วมั้ง ไม่ค่อยได้เกิด ลองไปใส่ดู มันขับยากนะในมือถือ แต่ไม่นั่นไปมันก็จะชินเองแหละไม่ว่า พิซซ่ามีแล้ว ทำอาหารก่อน ก่อนที่จะอดไปมากกว่านี้ เอ้ยไม่ใช่ มันจะทุบทำไม อันนี้ไงน้ำยา เอ้รู้สึกจะลืมอะไรอ้อหม้อปรุงอาหาร มีไหมวะหมดแล้วยังวะ น่าจะยัง
นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน
ยัง
ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง YouTube เราด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
ทำอะไรได้มั่งเอ่ย เมื่อกี้มีอะไรนะปรุงยาใช่ไหม ปรุงยาก็จะมี จริงๆมันต้องดูกันแน่ๆมันไล่ขึ้นมาข้างบนไล่ลงล่าง เอ๊ะยากี่ขวดนะลืมดูกัน มียาในอย่างเดียว5ก็กัน เอ๊ะ อะไร
นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง YouTube เราด้วยนะคะเข้ามากันเยอะนะ
ไปทำ ไอ้นี่
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
หนึ่งน้ำยาก็จะมี ก็ไม่พอโอ้ยข้าวสาลีนี่ว่า ได้2 ขวด มันเอานี้มาก่อนก็ได้
นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน
เอาอย่างละขวดก็พอ ไม่พอ
ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง YouTube เราด้วยนะคะ เข้ามา ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
นานอยู่นะ นานจังเลย ทำอะไรดี ไปทำข้าวสาลีแล้วกัน ช่วงนี้ระหว่างรอ ข้าวสาลีนี่ 21ก็ยังน้อยอยู่ดี เอ้ยแต่มันได้เยอะเนี่ยมันได้ทีละ3 เม็ดเห็นว่าโอ้ ทึบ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  นี่จะกระโดดมันก็กระโดดมาสัตว์นะ เอา มันไม่เก็บเข้าตัวยังไม่เก็บใส่กล่อง เฮ้ย ยังเดินไปเอาที่กล่องอีกเลย ทำไมมันน่าเศร้า ไหนวะ เอ้ย เจ้ากระโดดมาอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าสลาม ทำให้ข้าตกใจเจ้าไหม เก็บเก็บเก็บ น้ำยาเสร็จแล้ว แล้วก็ ทำหลายอย่างก่อน น้ำยานำโชค ไอ้บ้ากูสร้างเพิ่มก็ได้วะ ถ้ามึงจะยากขนาดนี้ อืม อืม อืม
ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง
พอแล้วขี้เกียจ
YouTube เราด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะนะทุกคน
น้ำยานำโชค น้ำยาอันนี้
นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน
แล้วก็น้ำยาอันนี้
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
เอา นี่ อันนี้ เดี๋ยวไปใส่กัน ผิด ทางนี้สิจะขึ้นไปทางไหนข้างบน กูก็เบลอร์ <sighs> หิน แร่อยู่ไหนวะ ไม่ได้มาอีก ฉันเอามาด้วยนะ นี่อะไร โอ้นี่ไว้ก่อนเลย เอ๊ะเดี๋ยว โอเค ยังไม่เสร็จเลย เอานี้ขาย อันนี้ขาย อันนี้ขาย กินเข้าไป เอาไม่ใช่ กิน ก็กิน <coughs> เมล็ดมันอยู่ไหนกันเนี่ย ของมันจะลงไปไหนเนี่ย แร่นี่ไงแร่ อะไรแล้วเงินกูไม่มีหรอวะ อันนี้อะไร เอ้ยไม่ใช่แร่ทองแดง แล้วก็ต่อไป อันนี้ขาดอะไรน้ำตาลกับโหลใส่ผีเสื้อ น้ำตาลกับโหลใส่ผีเสื้อโหลใส่ผีเสื้อต้องไว้ข้างบน อีตอนเวลาจะจับเสือไม่มีจับ ใจเย็นใจเย็น จุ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  ทำมันเยอะจังวะเอาหมดดี เจ้าจะกระโดดนี้มันก็ไม่ได้นะเจ้า ผีซื่ออันนี้ อ่ะเดี๋ยว พอแล้วตัวเดียว เดี๋ยวค่อยมาจับใหม่ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหน ไม่มี ทำไงวะน้ำตาลลืม เดี๋ยวนะ น้ำตาลเหรอ ทำไงวะ ทำไมชอบกระโดดมันไม่บอกไม่กล่าวไม่รู้ไม่เข้าใจ ระเบิดหนึ่ง เอามาก่อนหนึ่งอัน นี่ยังทำไม่ได้มั้งมันยังไม่ปลดล็อก ไว้ก่อนก็ได้ ทำที่มันปลดล็อกไปก่อน ฟันไม่โดนอีก นี่ ต้องไปจับข้างล่างไอ้ตัวนี้จับยากแต่ไม่ค่อยได้เกิด เห็นไหมพูดอยู่นั่นคำไม่มีสักตัว เวลาตอนอยากจะจับอยากจะจับดันไม่เกิดอีตอนไม่อยากจับแบบบินกันเต็มอันนี้ไง เอา หายเฉย <gasps> รู้ไหมมันหายากเลยแต่ละตัวเนี่ย เอาแล้วติดอะไรเนี่ย เอา เดี๋ยวนะ จำ ไม่น่ามีมั้ง สงสัยยังไม่ได้แล้วมั้งไอตัวนึงเนี่ย ยากเย็นเหลือเกิน เอ้ยไม่ใช่จะเอาเกะจะเอาตัวแมลงนี่ ประจำนี้ก็ไม่มีสักตัวเลยเนาะ ขอสักตัวเถอะนะ please ไม่เอาเถอะจ้ะไอ้ ตัวอยากได้ดันไม่เกิดตัวไม่อยากได้เสือกเกิด โอ้ ไม่มีเซนเอาซะเลย สำหรับเกม ร้านหม้อไฟ โรงเรียนเวทมนต์ ก็บันทึกนรกเราจะ ช่วงนี้เราจะขอหยุดพักไปก่อนนะ เพราะว่าเห็นแม่เราจะซื้อโทรศัพท์ให้ไง ว่าถ้าเกิดมาเล่นแบบไปไกลๆแล้วมันต้องลบทิ้งต้องมานั่งเล่นใหม่เหมือนตั้งแต่ต้นไงมันเสียดายเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเผื่อใครรอหรือยังไงก็แล้วแต่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอ้ยนี่มันยังไม่เกิดจริงๆดี
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ไม่เกิดก็ไม่เอา ไม่โง่ ไปใส่ก่อน โอ้ยติด <coughs>
นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง YouTube เราด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะนะทุกคน
นี่เสร็จแล้วเป็นหนึ่งอัน
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
อ้าวกุญแจลืม แล้วก็เอามาใส่อันนี้ เหลืออีก3อันสุดท้ายนี่แหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกุญแจก่อน กุญแจ กุญแจ กุญแจกุญแจกุญแจ กุญแจ กุญแจอ่ะหนึ่งดอก ช่วงนี้ระหว่างรอไปดูกันว่ามันมีไหม มีแต่แร่ มันจะเกิดยากเกิดกินในหนาวอยากรู้จังเลยฮะ ไม่มีอ่ะ ไหนลองถ้าหมดล็อกพื้นที่ต่อไปอ่ะ นี่ เอ๊ะ เจ้าหญิงพูดมาก มันพูดมากจริงๆทุกคน เฮ้ย จะยินดีที่ได้พบนะสหาย ฉันชื่ออนาบานาน่าโอ้หิวเลยบานาน่า เป็นเจ้าหญิงในทะเลทรายแห่งนี้ฉันแสนลำบาก ที่นี่ไม่มีดอกไม้ อ๋อเหรอ ขอบคุณมาก เอ๊ะ โอ้ย พูดอะไรนะเนี่ย เออของแต่ละอย่างของแพงๆทั้งนั้น แบม อะไรโบลัสสีดำ เย้ จะมาทำอีกอย่างก็ได้เควสอีกอย่างแกเรา นี่ไง นี่แหละ ขออีกตัวได้ไหม นะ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  ถูก รู้สึกแปลกๆกับผีขุดแร่ นั่นสิ อ้าว มาได้ ฟัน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  มีไหม มีไหมมีไหม มีอีกไหมเธอ มีไหมมีไหมมีไหมเธอ ไม่ได้หรอ ขาดอันเดียวเองเนี่ย เฮ้ยบทจะไม่มีไม่มีจริงๆ โอ้ไม่โดน ไก่ เอื้อ เดี๋ยวใจเย็น เชิญออกซิเดียน ไปไขกุญแจกันดีกว่า ดูท่าจะเกิดยาก โอ้ยโคตรลำบากเลย ไปเลย โป๊ะโอ้ เป็นลูกแก้ว ถามว่าลูกแก้วนี้มีประโยชน์ยังไง มันก็จะเพิ่มไอเนี่ย ไอแถบหลอดแล้วก็หัวใจ มา user เอาอะไรดี อ๋อ จากนี้เราเพิ่มไอแถบ เต็มยังไงก็จะมีแต่เลือด การต่อสู้เร็วขึ้น เพิ่มถาวรแล้วก็ XP เอานี้แล้วกัน เพราะมันเพิ่มเลือดสูงสุดแค่3หลอด โอเค สำหรับ Forager part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณโอ้ย part นี้ยากมากเลยไปแล้ว บ๊ายบาย
อีกหลายวันเหลือเกินกว่าเงินเดือนจะออก ข้าคงไม่รอดแน่ เงินเดือนเหลืออยู่ไม่ถึง100มาม่า